สาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้ว มื้อนี้มีเมนูหยังมาสู่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิแกงเห็ด แกงเห็ดฟางดอกน้อยๆ เมนูโปรดหลานพ่อแลเอง เมนูง่ายๆ ทำกินได้ เดี๋ยวหลานพ่อแลสิขอเว้าก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันแรกเนาะ เห็นหลานพ่อแลเห็นคอมเมนต์ ตอบจนขี้คร้านตอบแล้วจ้ะ เป็นหยังคือแกงใส่กระทะ เป็นหยังคือเอากระทะแกง เป็นหยังคือเอากระทะต้ม เพราะว่ามันเห็นชัดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง ก็ใส่หม้อ หม้อน้อยๆแบบนี้มันเห็นบ่ชัดจ้ะเนี่ย หรือสิให้ใส่หม้อแบบนี้มันก็หน่วยใหญ่โพดเนาะ มันเห็นบ่ค่อยชัดแล้วก็ ถ้าเมนูใดที่ ต้มหม้อใหญ่ๆหลานพ่อแลก็ใส่หม้อจ้ะ แต่ถ้าเฮ็ดกินคาบเดียวก็สิใส่กระทะให้พี่น้องเบิ่งซี้ล่ะ แล้วก็ เห็นบางคนคอมเมนต์มาว่า เครื่องปรุงใช่ แต่วิธีทำผิดเนาะ หลานพ่อแลบ่ได้เก่งเฮ็ดกับข้าวจ้ะ บ่ได้เก่งเฮ็ดกับข้าวเนาะ หลานพ่อแลกินแบบใด ก็เฮ็ดแบบนั้นจ้ะ คุณกินแบบใดคุณก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะ ที่หลานพ่อแลนำเสนอออกไปคือ ในสไตล์ของหลานพ่อแลเนาะ เข้าใจกันเนาะจ้ะ สิบ่เว้าอีกแล้วเด้ สิบ่ตอบอีกแล้ว คล้ายๆว่าเพิ่นมาเบิ่งคลิปเดียว เนาะ เพิ่นบ่ได้เป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่ ติดตามมาแต่แรกๆที่หลานพ่อแลเคยเว้าเนาะ เพิ่นมาเบิ่งคลิปเดียวแล้วเพิ่นก็เขียนคอมคอมคอมเมนต์คอมเมนต์มาจั่งซี้ ที่หลานพ่อแลนำเสนอออกไปวิธีการเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหาร วิธีการกิน มันคือใน ในสไตล์ของหลานพ่อแลกิน กินแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้ะ คุณต้องการกินแบบใดคุณก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะเนาะ มันบ่มี ถ้าคุณว่าแบบใดถูกตามที่คุณเฮ็ดคุณก็เฮ็ดไปจ้ะ แต่ว่าช่องนี้เนาะเป็นช่องของหลานพ่อแล นำเสนอใน การกิน การอยู่แบบหลานพ่อแลจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งเพื่อมีผู้ใดอยากเฮ็ดนำเนาะ แบบง่ายๆจ้ะ บ่ยุ่งยากเลย มา หวังว่าคงสิบ่มีผู้ใดมาถามอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เมื่อยตอบแล้ว มา ใส่ลงไปเลย เห็ด ล้างทำความสะอาดหั่นไว้แล้ว เราบ่ต้องใส่น้ำหลายจ้ะ เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกมา พริกหอม ปรุงรสชาติเลยจ้ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า ยี่ห้อนี้แซ่บ ลองเบิ่งนะจ้ะ ถือพร้อม นัวดี เอานัวๆปลาร้าหน่อยหนึ่ง ใส่แต่น้ำปลาแดกก็หอมละ น้ำมะขามจ้ะ น้ำมะขามเปียก แกงออกส้มๆเนาะ มื้อนี้ไปตลาดบ่มีผักติ้ว มีผักติ้วก็สิซื้อผักติ้วมาแกงใส่ สไตล์ร้านพ่อแลล่ะ ง่ายๆ ง่ายๆแต่อร่อย อายิโนโมโตะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ไผบ่กินก็บ่ใส่ ผู้ลางคนว่าป๊าดคือใส่หลายแท้เนาะ บอกอยู่ทุกคลิปเลยจ้ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่ หลานพ่อแลกิน หลานพ่อแลก็ใส่เนาะ ไม่เห็นจะยากเลย คุณบ่กินคุณก็ตัดผงชูรสออกส่ำนั้นล่ะ ผงปรุงรส ใส่แค่นี้เรียบร้อย พอ ไม่ใส่อะไรเพิ่มจ้ะ วางไว้ให้เดือด ผู้ลางคนยังเบิ่งคลิปบ่ทันได้จบเลย จักเขาเว้าอิหยังเนาะ เบิ่งไปแค่ห้าวิสิบวินาทีเดียวจั่งซี้ แล้วก็กดออกแล้วก็มาคอมเมนต์ เบิ่งให้จบก่อนจ้ะ ห่าลางเทื่อในบางคลิปนั่น หลานพ่อแลก็สิตอบคอมเมนต์ไปนำเนาะ ผู้ ผู้ใดถามไถ่หยังเข้ามาหลานพ่อแลก็อาจสิตอบเข้าไปนำเนาะ คิดได้ หลานพ่อแลบ่แม่นคนดังจ้ะ บ่ต้องมาถ้าจ้องก็นิดนึงก็จับผิด นิดนึงก็จับผิดแล้วจ้ะ ยอมรับได้เบิดทุกคอมเมนต์ล่ะ แต่ในบางคอมเมนต์ที่มันเว้าไปหลายเทื่อแล้วเนาะ <coughs> หลานพ่อแลเคยตอบไปหลายเทื่อแล้ว บางเทื่อมันก็จั่งใดล่ะ ถามแต่อันเก่าล่ะเนาะ บ่ บ่เบิ่งคลิปให้จบอิหยังประมาณเนี้ย กำลังเดือดแล้ว หอมหอมหอมปลาแดก เห็นบ่เนี่ยน้ำเห็ดออกมาแล้วจ้ะ หอม ของบ่มีเลือดบ่มียางมันสุกง่าย แป๊บเดียวก็สุกแล้ว สุดท้ายเราก็สิใส่นี่ล่ะ ผักอีตู หรือใบแมงลักจ้ะ ผักอีตูลาว ใบแมงลักนั่นล่ะภาษากลาง มื้อนี้วันหยุดเนาะ วันอาทิตย์จ้ะ มื้อนี้ได้เฮ็ดกับข้าวกิน มื้อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิป บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยเดี๋ยวนี้ เดือนเมื่อกี้ก็ยี่สิบกว่าคลิปเนาะ มีเวลาเลยจ้ะ อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ มาจ้ะ ซิมรสชาติ หอม หอมน้ำปลาแดก เห็นบ่พอดีเป๊ะเลย แซ่บ ค้างไปแป๊บนึงก่อนเนาะ มาจ้าที่นี่สุดท้าย ใส่ใบผักอีตูเขาลงไปแล้วก็ปิดแก๊สตักใส่ถ้วยเลย ใส่ใบผักอีตูลงไป เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเมนูง่ายๆปิดแก๊สได้ง่าย มาตักใส่ถ้วย กินกับข้าว ฮ้อนๆสดน้ำโกโก้ มาทีนี้ตักใส่ถ้วยกันจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะตอนตักใส่ถ้วยแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้าเน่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  หน้าตาหน้าตามาเด้อมาเด้อมาเด้อ สดน้ำฮ้อนๆน้ำกันจ้ะ น้ำแบบเข้มข้นออกสมๆหน่อยนึงเนาะใส่น้ำมะขามเปียกมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปได้ตักให้เบิ่ง สดน้ำโกโก้เลย นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันเนาะ สูตรร้านพ่อแลบ่มีหยังมากมาย ง่ายๆ แต่อร่อย รับรองแซ่บจ้ะลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง พู้นแหล้วผักอีตู่หอมผักอีตู่ห่วยๆพู้น พู้น ไปแล้วนะจ๊ะ หลานพ่อแลก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้ะ ขอบคุณทุกๆยอดกดไลค์กดติดตามเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ อย่าเจ็บอย่าจน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า